เอาไว้พกไว้
หยิบให้
อ่าหยิบไพ่ดูก็แล้วกันคนไม่รู้เวลาเกิด
ตัด
ตัด ไม่รู้เวลาเกิดไม่รู้วันเดือนปีเกิด ก็หยิบไพ่เอาเพราะว่าการที่มีแผ่นดวงอ่ะมีไพ่เอ่อมี ใบดวงมันก็ดีเวลาเราไปทำบุญอะไรพวกเนี้ย เรา
ดวงแต่นั้นก็เอาไปได้ใบ
ใช่ เราไปได้ฝากไว้ไปนั้นไว้ เนี่ยผมจะบอกให้จริงๆแม่ผมเนี่ยคือท่านจะหมดหมดอายุขัยตั้งแต่เดือนเมษานะ คือเขาแบบหมดแรงอ่อนล้าแล้วเขาต้องนอนให้ภาวนาแล้วเมษาปุ๊บ ผมก็เอาดวงตาแม่ไปสอดไว้ เขียนดวงตาไปฝากไว้ที่วัดป่าพุทธารามไปสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดป่าพุทธารามให้หลวงพ่อแต่หลวงพ่อท่านก็สวดมนต์ให้สวดพระคาถาอุณหาคาถาให้อ่านี้ตัง ครูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านบาท โดยที่ไม่อยากจะให้เขากลับช่วงนั้นเพราะว่า ทั้งโควิดทั้งอะไรทั้งธุรกิจงานพวกนี้มันก็ ยุ่งยุ่ง เดี๋ยวจะไปส่งไม่ไหว อย่าเพิ่งไป แต่เขาก็คนแก่แล้วนะบอกว่าเขาก็หมดแล้ว ทุกวันเนี้ย กินข้าวได้อะไรได้แข็งแรงขึ้นมาหลังจากเอาดวงตาไปฝากไว้ที่แผ่นดวงแล้วนะเอ่อที่ภาพประจำวันเกิดที่สร้างโบสถ์ไว้ อ่าคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็คือตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ดูเอาก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งจิตหยิบไพ่ดูว่าดวงตาเราเป็นไง รู้ว่าเจ๊มาดูดวง เจ๊ก็ไม่ต้องไปเอ่อหวังอะไรหวังแต่มีโชคอย่างเดียว เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเจ๊เป็นคนที่ปล่อยวางเป็นคนที่อ่า ทำกินอะไร ไว้ดีอยู่แล้ว ดูไพ่ดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงใช้มือซ้ายหยิบมาให้ผมสิบสามใบเออมือซ้ายมือซ้ายกำหนดโชคตา
มือนี้หรือมือเนี่ย เนี่ย
นั่นแหละซ้ายซ้าย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ขวาใช่ไหมล่ะ
อืม
เออซ้ายซ้ายนั่นแหละถูกต้องแล้ว
กี่ใบ
สิบสามใบ เดี๋ยวให้หยิบให้สามใบถามดูอีกทีหนึ่ง
สี่
อ่าเอามือมาล้างมือหน่อยมา พอไพ่ อืม พอตรงนี้ เราต้อง
คนมาดูเยอะ
ได้บางทีคนมาหยิบมาอะไรเราก็ ล้างไว้ น้ำสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่ง เจ๊ก็เป็นคนราศีพิจิกก็คือปลายปี แต่คนบางคนเกิดมา ไม่รู้เวลาไม่รู้วันเดือนปีเกิด ใช้ชีวิตบางทีมันก็ไปได้นั้นอยู่อยู่ให้แรงกรรมมันเหวี่ยงไป ดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงเอาเจ๊ใช้มือซ้ายเปิดใบนี้ตนุ ให้วันนี้ การงานการค้าขาย มันเป็นความหมายอย่างช้าๆได้พาได้งานนะเจ๊นะบางสิ่งบางอย่าง งานเกี่ยวกับการเกษตรอาหารการกินอุปโภคบริโภคของ พืชสวนไร่นาถือว่าดีอันนี้คือ อาชีพการค้าขายมันเป็นช้าๆไปเรื่อยๆเฉยๆแต่มันก็สามารถที่จะไปได้คนอื่นเขาแย่แต่เจ๊ก็ยังพอไปไหวเพราะว่านี่คือหงไม้เท้ามันเป็นการงานค้าขายดี ดูการเงิน การเงิน เงินตอนนี้มันต้องเหนื่อยต้อง ฝ่าฟันเชื่อมั่นในศีลธรรม เพราะว่าดาบก็คืออุปสรรคอุปสรรคต้องฝ่าฟันเหนื่อยฝ่าฟันเชื่อมั่น ในสิ่งที่ทำแล้วก็คือถึงจะได้มาแบบเหนื่อยมันก็จะประสบความสำเร็จอ่าเพราะเงินทองเราต้องได้มาจากความหยาดเหงื่อแรงกายจาก ความเหนื่อยของเราตนุกระดุมพระสาชะอาเดินทางเพื่อนฝูง เดินทางเพื่อนฝูง เป็นไพ่เดอะฟูเป็นไพ่เดอะฟูคือการเดินทาง เดินทางถ้าเจ๊เดินทางไปตามป่าเขาลำเนาไพรหรือมันเป็นความหมายแห่งการเดินทาง ไปป่าไปถ้ำหรือ ไป ทำกิจกรรมอะไรที่ตามป่าเขาท่องเที่ยวก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นความหมายเดินทางแล้วจะโชคดีตนุกระดุมพระสาชะพันธุบ้านที่อยู่ที่ไส พันธุ บ้านที่อยู่ที่ซ้ายพ่อแม่รถยนต์ มันเป็นไพ่อ่า จัติสจัติสก็คือแบกรับภาระความเหนื่อย อ่าความรับผิดชอบ หนักเหน็ดเหนื่อย ทำสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งเหนื่อยแล้วก็คือ ประสบความสำเร็จแต่บางครั้งก็ระวังอย่าไปให้ใครยืมตังค์ตนุกระดุมพระสาชะพันธุพุตตะอ้าวโครงการโปรเจกต์ อืมโครงการโปรเจกต์ คือไพ่เหรียญขึ้นมา ผมก็บอกว่าเจ๊ก็มีโอกาสก็มีได้อยู่สลับสับเปลี่ยนงวดบางบางงวดบางจังหวะเงินมันก็อาจจะไม่ได้ฝืดเคืองแต่บางครั้งมันก็ได้มาเพราะเศรษฐีเงินล้านมันเป็นเงินทองที่ได้มาก้อนใหญ่นะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอก งวดไหนมันไม่ได้มันก็มันคนเราจะให้มันถูกทุกงวดทุกงวดได้ทุกงวดหรือได้ตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้เจ๊ก็มีการได้สลับสับเปลี่ยนกันไปเวลางวดบางงวดมันหรือบางจังหวะบางช่วงมันก็อาจจะ ฝืดเคืองอาจจะเหนื่อยแต่ถ้าเรา สิ่งนี้ที่เราชอบเราก็ทำไปเถอะ บางครั้งก็ได้มาฟุกบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่อ่าตนุกดุมะนาทะพันธุปุตตะอริดูสตู ศัตรู ช่วงนี้ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะก็ไม่แน่ก็มีโอกาสฟุกๆได้จากการเดินทาง เดินทางจากยานพาหนะหรือเดินทางจากการไปหาโชคหาลาภถ้ามีการเดินทางแล้วก็จะมีโชคดี
เดินไปไหนแล้วคุยกันแล้ว
เออ ไม่เป็นไรก็เดินมานี้ก็ให้โชคดีกันแล้วกัน เอาทะเบียนรถตัวเองกันแล้วกันไม่มีอะไรจะเสี่ยงเอาพอเหมาะพอควรนะมันก็มีพอได้อยู่เพราะว่าอัศวินถือเหรียญมันเป็นความหมายแห่งยานพาหนะการเสี่ยงโชคหวังก็อาจจะได้ ตนุปดุมพะแต่ชะพันธุปุตตะอริปัตตนิ ทะเบียนรถเลยปะเพราะว่าไพ่เหรียญพวกนี้อย่างเจ็ดเหรียญก็คือยานพาหนะ อัศวินถือเหรียญกับยานพาหนะรถที่เจ๊ใช้ทุกวันนี่แหละไม่ต้องไปเอาไกลหรอกไม่ต้องไปเอาของใครหรอกแต่นี่มันขึ้นขึ้นของของปัตตนิด้วยของคู่ครองด้วย เพราะเจ็ดเหรียญก็คือของคู่ครองด้วย เพราะว่าถ้าเราใช้รถร่วมกันหรืออะไรพวกนี้มันก็มีโชคลาภเพราะฉะนั้น
เขาก็ใส่ของเขาขั้นเขาก็เคยหยิบหยิบตรงขั้น
เออ เออ นะมันได้ทั้งของเจ๊ทั้งของเขาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องไปหาที่ไหนนะเอาทะเบียนรถตัวเองกับทะเบียนรถแฟนนี่แหละซื้อสอง สองคันนี่แหละสลับสับเปลี่ยนกันไปมันก็มีโอกาสได้อ่ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเดือนนี้ถูกอยู่อ่าดู หวยใต้ดิน เพราะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นของสีเทาๆ ของที่ต้องทุ่มเสี่ยงของที่แบบอ่า มัวเมาคือของที่ผิดกฎหมายนิดๆคือใต้ดิน ลอตเตอรี่ไม่ต้องไปซื้อเยอะ
นี่วันนี้ไม่ซื้อเยอะซื้อมาส่งทำ
เออ เออ
สี่ห้าใบ
สี่ห้าใบก็ถือว่าเยอะแล้วนะพูดถึงเนี่ย
ใบ
เอาเอาพอเหมาะซื้อลอตเตอรี่ดินนี่แหละซื้อพอเหมาะพอควรพออ่าดู
รัฐบาล นานๆจะได้สักที
อืมพิธีกรรมทางศาสนา อ่าไสยศาสตร์ไสยเวทหรือบางครั้งเราก็พึ่งของขลังเราด้วยนะเพราะไพ่วันนี้มันเกี่ยวกับของขลังหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาอะไรมาบูชามาอะไรอ่าติดตัวบ้างก็จะเป็นการดีเพราะไพ่แห้งแมนมันเป็น
โอ้โหนี่ของติดตัวเยอะแยะ
เออนั่นแหละก็เราเราก็มีอะไรเราก็อธิษฐานไว้
อืม
อ่าเราในที่เราศรัทธาเราก็นำมาเพื่อให้พลังใจเนี่ยอ่าดู
มีพระมีอะไรเต็ม
อ่าดูโชคลาภ อ่าเงินทองก็ถือว่าดีได้มาง่ายๆได้มาแบบฟุกๆอ่าดู ความสุขความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นดวงเก๋ดีหรอกเดือนนี้ก็มีโอกาสถูกอยู่ อ่าดู The World The World ให้ความสำเร็จหวังอะไรมันก็ได้อย่างที่หวังเพราะฉะนั้นเราก็หวังอะไรในใจเราก็ คิดดีทำดีเพราะ The World เนี่ยบางทีมันก็จะมีลอตเตอรี่มีอะไรเข้ามาก็ถือว่าไพ่ขึ้นมาดีนะดวงดีดวงดวงดวงโชคลาภฟุกๆได้แบบ ไม่ ง่ายๆนะเพราะว่าดวงชะตาไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะทั้งอัศวินถือเหรียญทั้งไพ่ The World ทั้งไพ่สามเหรียญก็คือได้มาแบบฟุกๆของขลังที่เราติดตัวเราก็อธิษฐานไว้เอาบทสรุป อาหารการกินความสุขความเด็ด อุปโภคอุปโภคก็ถือว่าดีดวงชะตาดี
ใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอดหรอกใส่ได้
มีโอกาสถูกอยู่
ไม่เป็นไรครับ
ถูกอยู่เจ๊
สั่งสั่งช่างไว้สองช่างปักให้สาม
เดี๋ยวเก็บไปให้
อ่ามีอะไรถามเพิ่มเติมในใจนั่นแหละ
ต้องเป็นปะแล้วสิ
ทะเบียนรถ
ปะสองใบ
ใช่ใช่ผมหาย
สิ่งหวังระวังไว้เราซื้อในใจนั่นแหละ
อ๋อ เพราะว่า
ลองลอง
มัน ถ้าเกิดมันทำมันมันหมายถึงว่ามันทำเส้นรอบๆมันก็เอาไปแปะใต้หัวได้
อุบปากไว้นะ ปีลังกาได้อะไรก็อย่าไปพูดมาก
อืม
ใช่ไหมแต่อันนี้มันต้องทำเป็นกระเป๋าปะไปเอาเป็นสองใบก็แล้วกันเนาะ
ได้เราก็เก็บไว้ในใจ อย่าให้ใครรู้เนี่ย
สองข้างเลย
ถ้ารู้ปุ๊บคนก็จะ
อ่ะหรือเอาใบเดียวพอ
เอาเอาอันอันเดียวพอ
อิจฉาคนก็จะพูดไป
ข้างเดียวก็พอ
มันก็จะ ถูกก็อยู่ในใจ
จ้า
แอบไปซื้อไว้อย่าให้ใครรู้เพราะว่าไพ่วันนี้คือแอบซื้อ
เสร็จแล้วโทรหาผมนะ
ยาวถึงสิ้นเดือนป่ะเนี่ยโรงเรียนอ่ะ
แอบ
ไม่ไม่ถึงสิบเก้า
แอบแอบ ปกปิดแอบซ่อน
เปิดสิบเก้า
นั่นแหละถูกก็
เก้าใส่อื่นไปก่อนนะไม่แน่ใจ
ถ้าถูกก็บอกให้แต่ผมรู้คนเดียวถูกนะแค่นั้นพอ
ไปฉีดวัคซีนมาเลยแขนยกไม่ได้เลยลากยาวเลยทีนี้
นะเวลาผมผ่านไปนะเอาให้
โอ้โหมีร้านนี้ขายปลาเค็มอะ
เดี๋ยวจะพยายามนะเจเสร็จแล้วแหละ
มันรีบโทรไปถามเขาเลย
เจก่อนไหมล่ะหรือจะรีบไปออกกำลังกาย
ว่าฉันดูเท่าไรเท่าไรอะไรเงี้ย ปิดมันไม่ได้หรอก
โอเค
ปิดไม่ได้นะ
โอ้
เราไม่เป็นไรถามเขาก็ไม่เป็นไรหรอกเรา
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจัดให้ก่อน
ไม่มันไม่ได้ออกจากปากเรา อ่าถูกเราถึงถึงเขารู้เราก็ ให้รู้จักปากคนอื่นดีกว่าเพราะว่ารู้จักปากเรามันก็ไม่มันมัน
ใช่
เออเราก็เงียบไว้ ถูกเราก็นิ่งเฉย
แล้วแทงที่เขามันข้ามหมดเลย
เออนั่นแหละ
อืม
อ่าใช้มือซ้ายตัด
อืม
ดูหยิบให้สามใบอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ดวงชะตาไพ่ขึ้นมาขึ้นทั้งสิบเหรียญก็ถือว่าเงินเจ๊ก็ได้มาก้อนใหญ่ได้แบบฟุกๆอยู่ไม่ต้องมานะ อ่ะหยิบไม้ผมสามใบลองดูในใจนะ หวยอะไรที่ในใจ คิดไว้
เขาจะห่วงมึงได้ไงเขาก็เป็นกันเยอะแยะ ไอ้ตีเอ้ย ไอ้โกตี้
เอออ่ะอ่ะลองดูนิดที่ในใจหรือว่าอะไรในใจนึกเอาเองก็แล้วกัน อันนี้ก็ ไม่ไม่ไม่สมหวังเท่าไหร่อันเนี้ยคืออย่าไปหวังมากมันมันอยู่ที่การการงานกิจการอ่าในใจอีกที อันนี้ได้มาจากพูด พูดแต่สิ่งเป็นมงคล พูดแต่อะไรดีไว้เพราะให้เป็นปากศักดิ์สิทธิ์นะ อย่างที่ผมบอกว่าเจ๊ก็อย่าไปพูดมาก เพราะว่าปากมันเป็นไปตามปากได้หวยมาก็อยู่ในใจ ถูกก็อยู่อยู่ในใจอ่า เดอะสตาร์คือความสำเร็จ สองใบที่ในใจเนี่ยที่วางไว้ที่เจ๊ในใจที่วางไว้มันสองใบจะดี แต่บางทีมันก็อาจจะ อาศัยเวลาไปหน่อยแต่ถ้าดูเหตุการณ์ปัจจุบันไพ่สามใบเจ๊อ่าไพ่เหตุการณ์ปัจจุบันไพ่รอบตัวเนี่ย มีโชคอยู่งวดนี้ แล้วก็ปีนี้ก็มีโชคอยู่จนไปถึงสิ้นปี ก็มีสลับสับเปลี่ยนกันไปงวดไหนได้เจ๊ก็ซื้อเบาหน่อยงวดไหนไม่ได้อ่า งวดไหนไม่ได้ ต่อไปมันก็ไม่เกินผ่านประมาณงวดสองงวดมันก็จะมาอีกแล้วมันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้แหละคือทั้งได้ทั้งไม่ได้มันก็สลับเปลี่ยนกันน้อยก็ไม่ขาดทุนไม่ย่ำแย่ คือไม่ไม่ได้ว่าเล่นหวยจนหมดตัวหรอกเจ๊ก็มีได้มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสบายใจได้
มุ
คือ
มุกอะไร ขายไก่ต้องหลายตัว เหลือสองตัวสวยด้วยไก่อะ
อืม
บอกว่ามึงไม่ซื้อไปเลยเก้าสองสองเก้าอีแล้วมันไม่เอาไม่เชื่อฉันก็ซื้อเอาไปซื้อถูก
อืม
สองร้อยกว่าบาทอะ
นั่นแหละ ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะไพ่เหรียญขึ้นมาก็ซื้อได้ไม่ได้ห้ามว่าไม่ต้องไปซื้อหยุด
อืม
เข็ดเลยว่างวดมันไม่
เมื่อคืนฝันว่า ไปกับเพื่อนไหนไม่รู้ ใส่แว่นพลอยโหแว่น แล้วเพื่อนเขาก็ ว่าสวยเขาจะไปทำมั่งแล้วขึ้นไปบนบ้านหลังหูใหญ่มากเลยแต่มันรกหน่อยว่าจะหาไม้ฟาดมากวาดอ่ะ
อืม อืม
เป็นเป็นตึกอ่ะแต่ใหญ่ใหญ่
อืม
หลังใหญ่มากเลย